ทำไมมันเตี้ยจัง
คนถามไม่ใช่
ไม่ใช่อันนี้ค่ะ
เอาใหม่คิดว่า
ไม่ตะกี้มันอยู่อย่างเงี้ย
อย่างนี้แสดงว่าคนก่อนยังไม่ทันได้ดูว่าเป็นใคร
โอเค ค่ะ
คิดว่าคนถามเตี้ย จีโน่คะเมเจอร์สุดท้ายของปีแล้วค่ะสรุปภาพรวมของ ตัวเองนิดนึงว่าเป็นยังไงบ้างอะคะ
ก็โอเคนะคะแบบ ก็ไม่แย่เลยก็อย่างที่จีนบอกคือตั้งแต่แล้วว่าจีนไม่ได้เป็นคนที่ถนัดลิงกอล์ฟขนาดนั้นเลยอะค่ะแต่ว่า คือมาที่นี่ทุกครั้งก็ขอให้ผ่านแต่ตัวแค่นั้นทุกครั้งอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ผ่านแต่ตัวได้มาเล่นใน weekend อะไรเงี้ยค่ะวันนี้แบบออกไปแบบลมแรงฝนตกมีทุกอย่างจริงๆแต่ว่าก็โดยรวมก็ดีค่ะ
ถ้าพูดถึงเกมวันนี้18หลุมสุดท้ายที่โปรบอกว่าเจอทั้งฝนเจอทั้งลมอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราทำสกอร์ได้ประมาณนี้พอใจขนาดไหนไหมคะกับวันสุดท้ายของการแข่งขัน
ออกไปหลุมแรกหนูว่ากลัวหนูเป็นคนที่โชคร้ายแบบสุดๆแบบลมมันแรงมากแล้วฝนมันแบบ โอ้ยไม่รู้จะพูดไง <laughs> แต่ว่า จินว่าจินปรับตัวได้ดีกับ links มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆช่วงแรกอะมันยากกว่าด้วยซ้ำสภาพอากาศแต่ช่วงหลังแค่ไดไม่อยู่พอไดไม่อยู่มันก็โดนแบบ ไดเข้าพุ่มไดออก OB ไปนิดนึงอะไรเงี้ยค่ะมันก็เลยโดนเล่นงานเยอะ
สนามนี้ค่ะมาครั้งแรกด้วยเราได้เรียนรู้อะไรเราได้ประสบการณ์อะไรจากการเล่นที่สนามนี้บ้างไหมคะ
จีนว่าดีค่ะสนามนี้เป็นอีกสนามหนึ่งที่จีนรู้สึกว่า links มันก็ยากเสมอแล้วก็ ได้ประสบการณ์ดีๆแล้วก็ได้แบบความรู้สึกว่าแบบ เออที่นี่ต้องตี driver ดีๆเหมือนกันนะแล้วก็แบบ ลมมันก็ค่อนข้างแรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็น links ที่ลมแรงด้วยแล้วแฟร์เวย์ก็แคบด้วย
เอาละค่ะรายการต่อไปค่ะจะไปไหนยังไงมีแผนเดินทางแผนพักผ่อนยังไงบ้างคะ
ที่น่าจะพัก2 week ค่ะแล้วก็ไปแข่งอีกทีคือแคนาดา
ยังไงขอให้โปรโชคดีตลอดไปนะคะ
ขอบคุณค่ะ
สู้ๆค่ะต่อไปพักผ่อนเยอะๆนะ
ขอบคุณค่ะ เอา